คนเดียวเองเหรอพี่
ไม่ต้องอะไรอ่ะไอไอที่สามหนึ่งสามสองย้อนผมอ่ะเมื่อวานผมเขารอไม่งไม่รู้ว่าวอมัน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่แขกรับเชิญของเราครับวันนี้พี่เปิ้ลบ้านโป่งครับเขาก็ถ่ายเหมือนกันขออนุญาตหลบหลบเดี๋ยวก็แย่งมุม
อันนี้ อันนี้ถ่ายรถไฟ อันนี้ถ่ายรถไฟยังอัพเสียง พี เอส วาย ครับไม่มีอะไร
โปรดทราบยืนที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามไปมาชานชาลาที่หนึ่งครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขอบรถด้วยนะครับ อย่าชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปเดินข้ามไปมาชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากขอบรถนะครับอีกสักครู่นะครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสี่ ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับจะนำขบวนเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับ
วันนี้ก็มารอส่งพี่เติ้ลนะครับคนบ้านโป่งนะครับจากช่อง Banpongstation พวกเราได้ออกมาต้อนรับแล้วก็ได้ออกมาส่งอย่างอบอุ่นนะครับต้องขอบคุณพี่เติ้ลได้มา เยี่ยมศรีสะเกษของเรานะครับเจ้าถิ่นก็ได้ ส่งรอพี่ขึ้นรถแล้วนะครับได้คันที่เจ็ดนะครับ รถจากเคียดวายครับหมายเลขห้าสองหนึ่งสี่ครับ ทำขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสี่เที่ยวเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ สามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดคันนู้นเลยติดกับเก้า เจ็ดคันนู้นเลยครับติดกับเก้ารอรถจอดสนิทก่อน ผู้โดยสารอยู่ด้านหลังเขาบอกว่าเลยแล้วครับเดินเลยมาแล้วครับ
ที่นี่สถานีศรีสะเกษครับที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวมาอีกหน่อยเดี๋ยวมาอีกหน่อยเดี๋ยวมานี่โอเค โอ้ อู้จดถึงนี่เลยวะ
แต่ที่ชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้นำขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่สองสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีมาทางสถานีกรุงเทพ
ดีครับ บาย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 คนดูหน่อย
เที่ยวเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ
<laughs> ไม่สนใจรีบขึ้นรถแล้วเสร็จจะรีบถ่าย
ที่เกิดที่การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งภายในขบวนรถครับ
บายบาย อ่า
Attention please, welcome to Sisaket Station. Attention you belong
ไปพวกเรา
before leaving the train.
พี่เติ้ลขึ้นรถละ ไป
The State Number of Thailand. Attention and hope to serve you again. Thank you. และเวลาที่เรียบร้อยครับทางสถานแจ้งสัญญาณเป่าขับรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาที่สองสี่
วันนี้คนน้อยครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับออกตามเวลา
ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ
เปี้ยงเลยครับ
ออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุทุมพรพิสัย
ตรงเวลาเปี้ยงเลยน่าจะได้แชมป์แปดสมัยแล้ว
สถานีศีขรภูมิสถานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปครับ สถานีศรีสะเกษในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านครับที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพประสบโชคดีทุกท่านครับ ที่นี่สถานีศรีสะเกษครับ ขอขอบคุณครับ
เสียงประกาศกล้องมากแล้วก็กล้องนิ่งอีกด้วยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือตัว Samsung เอ ห้า สาม ห้า จี ครับโทรศัพท์ใหม่ โดยใช้ในการถ่ายคลิปในครั้งนี้ครับ รถเคลื่อนออกแล้วนะครับ ขอให้พี่เติ้ลบ้านโป่งแน่นอนปลอดภัยนะครับ ตอนแรกเห็นว่าจะไปขบวนสุดท้าย แต่ว่าเขามีแผนที่จะต้องไปถ่ายคีฮะ ซึ่งจะมีการทดสอบวิ่งพรุ่งนี้นะครับ ที่กาญจนบุรี เหมือนพี่จะไม่อยากจะพลาดกับงานนี้ก็เลย รีบกลับนะครับ ขอให้พี่น้องปลอดภัยนะครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมศรีสะเกษกับแอดมินเมนแล้วก็แอดมินพีกับพวกเรานะครับ ไปได้ถ่ายคลิปถ่ายผลงานแล้วไว้แล้วล่ะครับแต่ยังไงติดรอติดตามทางช่อง Banpongstation ไว้นะครับผมขอบคุณครับ